สวัสดีครับผมวันนี้นะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Noobie ที วี นะครับวันนี้ผมจะมารีวิว Genos ห้า ดาวนะครับที่มาใหม่ใน All Star Tower Defense ครับอ่า ว่ามันเก่งขนาดไหนนะ ผมจะลองใช้ดูนะว่ามันเก่งขนาดไหนอันนี้ผมสุ่มได้แบบการันตี เอ่อระยะก็ถือว่าใช้ได้ครับตีแอร์นะครับตัวตีแอร์ ระยะถือว่าพอๆกับโซโลเลยครับใช้ได้อยู่ อ่ะลองวางไว้ตรงนี้ดู เอฟเฟกต์ skill ถือว่าเฉยๆนะครับไม่ไม่ดีมากไม่แย่มากนะครับผม อ่าปรับเต็มแล้ว แต่ว่าตัวนี้ตีเร็วมากครับตีแค่ใช้เวลาตีแค่หนึ่งวินาทีครับผม หนึ่งวินะครับหนึ่งวิตี เอ่อ damage ร้อยเก้าสิบห้าครับถือว่าแรงมากๆอันนี้ผมไม่รู้ว่าติดสถานะอะไรบ้างนะเพราะผมรีวิวครั้งแรกอ่า นี่ขั้นแรกนะครับผม ผมจะวางตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็รอไปขั้นสองของมัน อ๋ออันนี้คือถ้าไม่รวม orb เอ่อ เรียกว่านะ orb ได้เอ่อ orb ระเบิดนะครับก็น่าอยู่ประมาณ อะไรวะประมาณ ร้อยกว่าๆครับไม่ถึงร้อยแปดสิบห้าครับ อ่าแต่แต่แต่เกินร้อยแน่นอนครับผมประมาณนั้น อันนี้คือแบบว่า ผมแนะนำให้ใส่ orb ระเบิดนะเพราะว่ามันเหมือนเป็นตัวต้นเกมอะ late game มันไม่ค่อยได้ใช้อะไรมาก แต่มันเป็น เอ โอ อี ด้วยนะเป็นเป็นเหมือนกับว่า เออยังไงดีเหมือนเหมือนเป็นกระดาษแต่ตีแอร์แต่ damage น้อยกว่าใช่ แล้วถ้าเฉลี่ยนะก็คือสมมติตีทีละร้อยใช่ไหมตีหกครั้ง ก็หกร้อยแต่กระดาษ ตีครั้งแรกมันใช้ใช้ประมาณเออ เท่าไหร่วะ ตีประมาณหกร้อยเกือบเจ็ดร้อยผมว่าตัวเนี้ยดีพอๆกับกระดาษเลยอ่า ผมก็แนะนำนะเพราะว่า สำหรับมือใหม่ก็ใช้ได้เหมือนกันครับผมเพราะว่าเพราะมันใช้ เออเงินอัพห้าร้อยบาทเหมือนกันเลยนะเอ้ยไม่ห้าร้อยบาทห้าร้อยเงินในเกมเหมือนกันเลยนะอ่าถือว่าใช้ได้เลย อ้าวเฮ้ยถามจริงไม่ตีเหรอเนี่ย หาก่อนนะเดี๋ยวไอ้นี่มันหลุด ถือว่าใช้ได้นะตัวนี้ขั้นที่สอง damage จะอยู่ประมาณเอ่อสามร้อยนะสามร้อย สองร้อยเก้าอ่ะตีเป็นสองร้อยเก้าห้าแล้วกันเอางี้ดีกว่า อ่าใช้เงินอัพประมาณ ห้าร้อยใช่ห้าร้อยป่ะเออน่าจะห้าร้อยเดี๋ยวผมย้อนดูอีกคลิปอีกทีหนึ่งถ้าท่านผู้ชมดูทันก็ ดูเลยดูเลยว่าเท่าไหร่ ขอโทษนะที่พอดีผมแบบง่วงมากๆแบบมึนมากๆอันนี้แบบทางทางตาทางตาพูด <laughs> ไม่รู้มันจะไอ้นี่หรือเปล่าอ่ะขั้นที่สามใช้ตังค์ไอ้ขั้นที่สองใช้ตังค์พันพันสองร้อยนะครับผม อ่ะ damage จะอยู่ที่เจ็ดร้อยสี่สิบห้านะครับแบบไม่ถ้าไม่ใส่ orb ระเบิดก็ประมาณอยู่ที่หกร้อยมั้งอ่ะตีไปนี้แล้ว อันนี้ผมจะอัพจีนอสเป็นขั้นที่สามนะขั้นที่สามใช้ตังค์หนึ่งพันสองร้อยในการอัพนะครับ ปึ๊บ งั้นผมขอไล่แคปหน้าจอแป๊บนึงนะ ปึ๊บอ่าเรียบร้อย ขั้นที่ เอ่อขั้นที่เท่าไหร่วะ ขั้นที่สี่นะครับใช้ตังค์อัพสองพันห้าร้อยนะครับอันนี้จะเปลี่ยน เอ่อถ้าโจมตีเป็น auto beam นะครับผมอ่า เออระยะการโจมตีจะเอ้ย speed ในการโจมตีจะเพิ่มขึ้นสามนะครับผมอ่า ก็จะตีประมาณเอ่อ speed per second ก็จะกลายเป็นจากหนึ่งเป็นสี่นะครับผม ก็ถ้าสมมติตัวนี้นะผมแนะนำแค่เป็นตัวต้นเกมพอนะเพราะว่า late game รู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าสมมติมันปรับจากเอ่อตีตีจากตีหนึ่งวิเป็นสี่วิเนี่ย น่าจะตัวนี้น่าจะไม่ติด meta สำหรับผมอ่า ขั้นที่ห้านะใช้ตังสองพันห้าร้อยในการอัพนะครับผมอ่า ขั้นที่หกนะครับ ใช้ตังสามพันในการอัพนะครับผมอ่าขั้นที่ห้าจะ damage จะอยู่ที่แปดพันหกร้อยสี่สิบห้าครับ ผมลืมไปแล้วว่าขั้นเอ่อ <laughs> ขั้นที่สี่ damage เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมลองอัพขั้นที่ห้าก่อน ขั้นที่ห้า damage จะอยู่ประมาณหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบห้าครับผมประมาณนั้น ก็ถือว่า ไม่ไม่ดีมากไม่แย่มากครับผมก็ปานกลางครับพอใช้ได้สำหรับมือใหม่นะ อ่าแต่ไม่ติด meta แน่นอน อ่าผมจะวางให้ดูใหม่นะว่าแต่ละตัวมันใช้เท่าไหร่บ้าง ขั้นแรก เอ่อขั้นแรกในการวางใช้ห้าร้อย อัพหนึ่งครั้งใช้หกร้อยห้าสิบ อัพครั้งที่สองใช้พันสองร้อย เอ่อขั้นแรก damage สามร้อยสี่สิบห้านะ ขั้นที่สอง damage เจ็ดร้อยสี่สิบห้าขั้นที่สาม damage หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ขั้นที่สี่ damage สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าอ่า ผมรอตังค์ก่อนขั้นที่ห้า damage แปดพันหกร้อยสิบห้า ถือว่า เบามากๆสำหรับ meta นี้นะอ่ะ แต่ว่า effect skill นี่สวยมากนะ พอมาเป็น auto beam ก็คลิปยังจะมีประมาณเท่านี้นะครับผมก็ ใครดูเสร็จแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมประมาณนี้นะอ่ะถ้าผมขาดตกบกพร่องตรงไหนก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้ครับขอบคุณมากครับผม